สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ วี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าวของบอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้โพสต์ว่า ผู้ใดว่าผมเมื่อยบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดว่าบอสโจเมื่อยบ่พี่น้องนะคะพี่น้อง ถ้าหากว่าอันแสดงความคิดเห็นมาได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นถามว่าเพิ่นเมื่อยบ่ผู้ใดว่าเพิ่นเมื่อยบ่ว่าซั่น ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้โพสต์วางสี่พี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ว่าเพิ่นเองน่ะได้ประกาศรับศิลปินนะคะ ให้มาออดิชั่นนะคะพี่น้องเพิ่นจะเอาไปไว้วงสองนะคะพี่น้องเพิ่นรับเพิ่มเติมว่าจะไป ซึ่งก็ถือว่าบอสโจเพิ่นเองหาลังมือนี่เพิ่นก็สิเมื่อยคือเพิ่นถามนั่นล่ะพี่น้อง นะคะ เพิ่นก็สิเมื่อยแม่นเมื่อยปานใดเพิ่นเองก็ เพิ่นเห็นแววตาเพิ่นเห็นความ อ่ารู้สึกของเด็กน้อยของลูกๆเต้าๆที่ได้เข้ามาหาเพิ่น หาลางคนก็เข้ามาเหมารถมา มากับหมู่กับมามิกับมีนะคะอันสิ่งที่เพิ่นโพสต์ไว้มากับพ่อกับแม่มาด้วยความหวัง แม่นเพิ่นสิเมื่อยปานใดเพิ่นก็สัมภาษณ์ แม่นเพิ่นสิเมื่อยปานใดเพิ่นก็ อ่ารับฟังนะคะพี่น้องฮ้องเพลงให้พ่อฟังหาลางคนอยากมาเพื่ออยากฮ้องเพลงให้บอสโจฟัง เพิ่นก็ฟังหาลางคนก็ได้ก็รับก็ผ่าน ก็มาฝึกฝนเพิ่มเติมเอานะคะหาลางคนก็คือขาดไปหลายเพิ่นก็บอกว่าให้กลับไป อ่าฝึกเจ้าของอีกจักปีค่อยมาใหม่เพิ่นก็เปิดโอกาสให้คือเก่าพี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ลงไป ในบางครั้งแม่นเพิ่นเมื่อยปานใดเพิ่นก็ต้องเฮ็ดตรงนี้เพราะว่าเพิ่นเห็นแล้วล่ะว่าหลายผู้หลายคนหอบความหวังความฝัน มา หลังเวทีหอบความหวังความฝัน มาหาบอสโจนะคะพี่น้อง หาลางคนอาจจะอยู่ไกล ก็เดินทางมาเหมารถเหมาลามาเสียเงินเสียทองมาเพื่อมาหาบอสโจเพื่อมาฮ้องเพลงให้พ่อฟังประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้นะคะพี่น้อง ในแน่นอนที่สุดในบางครั้งก็หลายหลายครั้งก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นท่าทางเพิ่นจะเมื่อยก็มีแต่เพิ่นก็รับฟัง นี่คือคำว่าหัว พ่อหัวหน้าวงนะคะ เพิ่นเลยโพสต์ลงไปว่าผู้ใดว่าผมเมื่อยบ่นี่คือสิ่งที่ อยากจะได้คำตอบจากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ไอ้เพชรเองก็ได้คอมเมนต์ลงไปอยู่เด้ไอ้เพชรบอกว่าเมื่อยก็เมื่อยโลดบอสโจเมื่อยแล้วรวย ซ้ำมีพละกำลังเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำมีกำลังซ้ำมีโอกาส อันโอกาสนั้นมันบ่ได้มาอยู่บ่อยครั้งพี่น้อง แต่บอสโจเป็นผู้ที่สร้างโอกาส ให้สามารถเดินไปนำเพิ่น เคียงคู่ไปกับเพิ่นได้ตลอด นะคะยาวนาน เอาว่าเบิ่งบ่บ่ได้ไปเบิ่งย้อนหลังก่อนที่อีหลาน้อยสิมาด้วยซ้ำก่อนหน้านั้นเพิ่นก็จะเฮ็ดของเพิ่นจริงจังอยู่แล้ว นะคะ ถึงได้สร้างศิลปินดังได้นะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นนางเอกที่อยู่ในวงของเพิ่นมาก่อน ที่ได้ออกไปแล้วก็เฮ็ดให้มีชื่อเสียงติดตัวออกไปเยอะแยะ นะคะฮ้องเพลงในค่ายเพลงของเพิ่นนะคะ ก็ได้ดังติดหูออกไปกันหลายผู้หลายคนนะคะ พี่น้อง นี่คือคำว่าบอสโจ เพิ่นก็สิสร้างของเพิ่นแบบนี้มาตลอดแล้ว แต่ว่าก็จนว่าเพิ่นได้มาพ้ออีหลาน้อย หลังจากที่เพิ่นสร้างเพิ่นปั้น เพิ่นปั้นศิลปินแล้วหลายผู้หลายคนก็อยากจะออกไป ตามเส้นทางความฝันของเจ้าของก็เลยเฮ็ดให้บอสโจมีความรู้สึกว่าอยากจะรับเด็กน้อยรุ่นใหม่เข้ามาฝึก เข้ามา ปั้นเองกับมือ แล้วก็ให้อยู่กับเพิ่นไปยาวๆเพิ่นก็เลยได้มาเจออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเนาะแม่นบ่พี่น้องหลายผู้หลายคนท่านใดที่ได้เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เด้อจ้าว่า ได้ติดตามบอสโจมาตั้งแต่ตอนใดนะคะ แต่แอดเพชรเองก็เพิ่งมาติดตามบอสโจตอนมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ นะคะ ตอนแรกๆก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่พี่น้อง นะคะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เลย ว่าเจ้าของมีช่อง YouTube อยู่ก็เลยเฮ็ด ก็เลยเป็นว่าตามติดชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะ พี่น้องก็เลยได้มาเฮ็ด YouTube เปิด ตามช่องของเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องจากที่แอดเพนเอง มีผู้ติดตามอยู่ประมาณพันคนพันเศษๆนะคะ พี่น้อง แต่นั่นก็คือเป็นการติดตามแบบติดตามไว้แล้วแล้วเลยนะแม่พี่น้อง นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้สามารถที่จะไลฟ์สดได้แอดเพนเองก็เลยลองขยับเบิ่งขยับแล้วขยับอีก แต่ว่าบ่ได้ เฮ็ดแบบจริงจังเนาะพี่น้องด้วยความบ่กล้า ไปไปมาแอดเพนเลยตัดสินใจว่ามาเปิดหน้าแล้วก็เป็นเรื่องเล่าของการมาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยแบบนี้นะคะ ก็สามารถเฮ็ดให้แอดเพนสามารถผ่าน ผ่านกฎของทาง YouTube เพิ่นในเวลาหนึ่งเดือน ที่แอดเพนเฮ็ดอยู่ ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางสู่ผู้สู่คนนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนที่เขามาเบิ่งคลิปของแอดเพนเฮ็ดให้แอดเพนสามารถผ่านกฎ YouTube สี่พัน ชั่วโมง ในเวลาระยะสั้นที่สุดคือหนึ่งเดือน เป็นสิ่งที่บอกเลยว่าแอดเพนปลาบปลื้มใจที่สุดนะคะ พร้อมกันนี้แอดเพนเองก็ได้ไปพบพ่อบอสโจเป็นครั้งแรก เพิ่นก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพน นะคะ จะได้เบิ่งก็คือเชิญติดตามรับชมช่วงท้ายท้ายคลิปแอดเพนสิลงให้เบิ่งนะคะ แอดเพนลงแบบนี้ทุกมื้อนะคะ พี่น้องฝากเขามารับชมนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิปของแอดเพนแสดงความคิดเห็นเขามาได้นะคะ หากว่าเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปพิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ส่วนท้ายคลิปกับขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจนะคะ กับอีหลาหน่อยอุ้งอิงนะคะ ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสุคนสุทันที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ
เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกงานฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามา